เรากำลังจะเดินทางไปสุวรรณภูมินะครับ เราก็มาถึงสุวรรณภูมิกันแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นร้านค้าภายในสนามบินนะครับ ว่ามีร้านไหนเปิดบ้าง ก็จะมีไม่เยอะมาก มีพวกอาหารแล้วก็พวกเครื่องดื่มนะครับ วันนี้เราบินกับเวียนเจ็ตครับ เราจองล่วงหน้า 2-3 เดือนราคาถูกมาก ค่ารถบัสนะครับ คนละ100 บาท ไปลงเมืองเก่า แล้วก็เดินต่อไปอีกนิดนึงนะครับ ซอยโรมานีนะครับ ที่เราต้องเดินเข้าไปที่พักของเรา ถึงโรงแรม The Memory On On แล้วครับ นี่ ก็ร้านที่เราดูมาไว้นะครับ ก็จะเป็นร้านคุณจี๊ดยอดผัก น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกเมนู ราดหน้าอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีหมูสเต็ก มีหอยจ้อ ราดหน้ามีกรอบครับ โอเค หลังจากเรา ไปทานอาหารเย็นที่ร้านคุณจี๊ดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมบรรยากาศรอบๆ Oldtownphuket ในยามค่ำคืนกันว่าหลังจากสถานการณ์โควิด ตอนนี้นะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง พ่อไปส่งแล้วก็พี่หุ่นไปส่งที่สุวรรณภูมิ ไปเจอกันที่สุวรรณภูมิเลยครับ แล้วก็มาถึงสุวรรณภูมิกันแล้วนะครับเพื่อนๆ
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true?
เราก็เช็คอินเข้ามากันแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราเข้า gate ตั้งบ่าย 2กว่า เดี๋ยวเราไปหาคาเฟ่นั่งแล้วก็จิบกาแฟเย็นๆกินสักหน่อยก่อนขึ้นเครื่องนะครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นร้านค้าภายในสนามบินนะครับ ว่ามีร้านไหนเปิดบ้าง ก็จะมีไม่เยอะมาก จะมีพวกอาหารแล้วก็พวกเครื่องดื่มนะครับ นี่มีบอนชอนด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาร้านคาเฟ่นั่งกัน ร้านก็มีไม่ค่อยเยอะมากนะครับเพื่อนๆ มีอเมซอนด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ มีไม่เยอะมาก
'Cause I know, I know, I know you love the attention. But you know, you know, you know, I'm on a mission. Yeah, I know, I know, I know you love the attention. But I don't, I don't, I don't do second guessing, yeah. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt.
วันนี้เราบินกับเวียนเจ็ตครับ เราจองล่วงหน้า 2-3 เดือนราคาถูกมาก นี่เดี๋ยวเราขึ้นเครื่องกันครับ กำลังไปขึ้นเครื่องแล้วครับเพื่อนๆ ไปเจอกันที่นู่นกันเลย
Move. I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to.
และแล้วเราก็มาถึงสนามบินภูเก็ตกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหา Airbus ขึ้น แล้วก็เข้าไปในเมืองภูเก็ตกัน ไปกันเลย
I'm not your ordinary girl, no. I don't wanna waste my time. If you
วันนี้เราก็จะเข้าไปพักในตัวเมืองภูเก็ตนะครับ ชื่อโรงแรม The Memory On On นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะนั่ง Airbus ที่สนามบินภูเก็ตไปลงที่บขส.เก่านะครับ แล้วก็เดินไปอีกนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะครับ ประมาณ 5:30 รถถึงจะออกนะครับ
Can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get
ค่ารถบัสนะครับ คนละ100 บาท ไปลงเมืองเก่า แล้วก็เดินต่อไปอีกนิดนึงนะครับ
Can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that
เราก็ลงจากรถ Airbus แล้วครับ เดี๋ยวเราต้องเดินต่อไปอีก 5 นาที เนี่ยครับ นี่ครับซอยที่เราต้องเดินตรงเข้าไป ซอยโรมานีนะครับ ที่เราต้องเดินเข้าไปที่พักของเรา เดินตามทางไปเรื่อยๆครับ แค่ 5 นาที เป็นซอยเล็กๆนะครับ เป็นแบบเมืองเก่าๆ ตึกก็สวยดีนะ เปิดไฟตอนกลางคืน บรรยากาศดีครับ เดินไปได้ ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับ ถ้าไม่ขี้เกียจก็เดินกันไป
Be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls, baby. Don't get it confused. You gotta work to call me your own.
Ain't no doubt about it. Don't call me.
นี่ถึงธนาคารกสิกรไทยแล้วนะครับ โรงแรมเราอยู่ใกล้ๆนี่เอง
Tell me what's the move?
ถึงโรงแรม The Memory On On แล้วครับ นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศชั้น 2 กันนะครับเพื่อนๆ
Your ordinary girl, no. I'm not your ordinary girl, no. 'Cause I know, I know, I know.
การตกแต่งของที่นี่ก็จะแบบออกจีนๆผสมโปรตุเกสนิดนึงนะครับ มีความเก่าๆ แต่สีสันก็จะ colorful มากๆ นี่ครับ มีที่นั่งเยอะมาก นี่ก็จะเป็นข้างล่าง เรานอนอยู่ชั้นล่างนะครับ 105
Ain't no doubt about it. Don't call me up when you feel alone, 'cause I can do without it, yeah. Tell me what's the move? I can't do this anymore, need something new, new.
ตรงนี้ก็จะมีแบบที่เที่ยวต่างๆให้เรามาดูว่ามีทัวร์อะไรบ้าง มีทริปอะไรบ้างนะครับ เยอะมากเพื่อนๆ ทริปดำน้ำ ทริปท่องเที่ยวเกาะนั่นนู่นนี่มาดูได้
Ordinary girl, no. I don't wanna waste my time if you don't wanna do this right. If we gotta say goodbye,
อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
I'll be just fine. So tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to.
โอ้มีที่ให้แขกนั่งพักผ่อนนั่งเล่นกันได้นะครับ ที่ชั้น2
Tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored. Slow in motion. I need more. I'm not your ordinary girl. Ordinary girl. Ordinary girl. No, I'm not your ordinary girl. Ordinary girl. Ordinary girl. No.
กุญแจห้อง 105 ครับ ขอบคุณครับ โอเคเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ห้องก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะครับแต่นอนสบายอยู่แล้วก็ดูสะอาดแล้วก็ใหม่ดี นี่ครับเขาจัด ที่นอนน่ารักมาก ส่วนของในตู้เย็นก็ เป็นเครื่องดื่มดื่มฟรีนะครับ มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ก็ประมาณนี้แล้วก็มีตู้เซฟกับไดร์ให้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกันนะครับเพื่อนๆ นี่ เป็นหน้ากระจกนะครับ นี่มีฝักบัวด้วย ห้องน้ำกว้างนะครับแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้ง นี่ก็เป็นที่นอนของเราคืนนี้นะครับ โอ้โหที่นอนนุ่มมากเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆลองมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราออกไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับเพราะว่าเราเพิ่งมาถึงแล้วก็หิวมากๆคืนนี้เราก็คงรีวิวอะไรได้ไม่มากนะครับเพราะเราดึกแล้วโอเคเดี๋ยวออกไปหาอะไรกินกันก่อน ไปกันเลย
'Cause I can do without it, yeah. Tell me what's the move?
เรามาถึงที่พักแล้วนะครับแล้วเราก็เอาของมาเก็บเรียบร้อยตอนนี้เรากำลังจะไปหาอะไรกินกัน ก็ร้านที่เราดูมาไว้นะครับก็จะเป็นร้านคุณจี๊ดยอดผัก น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกเมนู ราดหน้าอะไรพวกนี้ครับแล้วก็มีหมูสเต็กมีหอยจ้อ ก็ดูจากรูปในอินเทอร์เน็ตก็ดูน่าทานดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่าว่ามันจะน่าทานขนาดไหน ไปชมกันเลย
I don't wanna waste my time if you don't wanna do this right. If we gotta say goodbye, it's alright. I'll be just fine. So tell me what's the move?
ราดหน้าหมี่กรอบครับ
No, no, show me that you want me to.
โอเคหลังจากเรา ไปทานอาหารเย็นที่ร้านคุณจี๊ดกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมบรรยากาศรอบๆ Oldtownphuket ในยามค่ำคืนกันว่าหลังจากสถานการณ์โควิด ตอนนี้นะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็วันเสาร์นะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลย
I'm starting to get bored, slow in motion. I need more. I'm not your ordinary girl, ordinary girl, ordinary girl. No, I'm not your ordinary girl, ordinary girl, ordinary girl, no. What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls, baby. Don't get it confused. You gotta work to call me your own.
แล้วเราก็กลับมาถึงที่พักกันแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็คือคืนวันเสาร์ของชาวภูเก็ตก็คือไม่มีอะไรมากเลย ร้านรวงก็ยังเปิดไม่ครบนะครับ ก็ EP แรกของภูเก็ตก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเที่ยวจัดเต็มกัน เดี๋ยวจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายมาให้ดูกันนะครับ โอเคสำหรับคืนนี้ก็ไปก่อนนะครับ เพื่อนๆราตรีสวัสดิ์นะครับ ชาวภูเก็ต บ๊ายบาย
Show me that you
ค่ำคืนวันที่ 1 ที่ภูเก็ตครั้งนี้ ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นและอยากไปเที่ยวตามที่ต่างๆ แล้วนะครับ อยากจะรู้ว่าหลังสถานการณ์คลายล็อกดาวน์แล้ว สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่จะเปลี่ยนไปมากขนาดไหน เดี๋ยวเราขอพักเก็บแรงและไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆอ้อก่อนไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
But you know, you know, you know, I'm on a mission. Yeah, I know, I know, I know, you love the attention.